สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> เจอกันในบ้านนะครับมื้อนี้ บ่ได้อยู่ในป่านะครับมื้อนี้กินมีเมนูได้อพี่น้อง
นี่ หนึ่งเห็ดค่ะ
นี่ นึ่งเห็ดครับเห็ดเห็ดไข่ครับจุ่มใหญ่ๆเลย
จุ่มเห็ดไข่พี่น้อง ส่วนมากจะเป็นเห็ดแดงค่ะพี่น้องเห็ดหมอนี่ค่ะสี
เออ อันนี้เห็ดแดงโอ้บ่แม่นอันนี้แรดิช
แลดีเจ้าของปลูกเอง
บ่แม่นเห็ดแดง
<laughs> นี่ค่ะสีแดงๆมันจะติดออกมาเนาะพี่น้อง
เห็ดแดง
เพิ่นว่า
เห็ดแดงตัวนี้สิบ่คือเห็ดแดงอยู่เหนือนะครับเห็ดแดงอยู่เหนือสิ
เพิ่นว่าสิออก
เรียกว่าเออ
เพิ่นว่ารสชาติ
เขาว่าสิขึ้นคืนบ่ขึ้นๆบ่
สิออกหืนๆเดี๋ยวสิซิมเบิ่งมื้อนี้พี่น้อง
อืม หื้นบ่
สิหืนบ่นะ
ชิมมัน โอ้กินตำบักหุ่งกับผักชีลาวเด้อครับมื้อนี้
อืมแซ่บดอกมันบ่หืนดอก
หื้นบ่ แต่ว่าให้กินเห็ดไข่ดอกนี้ซะดอกใหญ่แฮงพี่น้อง
หวาน อืม น้ำจิ้มเห็ดพี่น้อง น้ำจิ้มข่า
เห็ดตะไคร้
กินข้าวนำ
อืมอืม
หามามื้อเช้า ปิ้งป่นค่ะมื้อแลง
เอาไปป่นนะครับ
ตะไคร้ดอกบาน
เอาไว้ไป เอามาทางพี่น้องพี่พี่น้อง
ค่ะพี่น้อง
ส่งมาเนี้ยจะกินป่นเห็ดไข่กี่วันนี้
หนึ่งไปจุ่มเขาค่ะดอกบานเขาก็เอาไว้ปิ้งป่นมื้อแลงพี่น้อง หามาแล้วก็มาเฮ็ดกินจั่งซี้แหละพี่น้อง ตำบักหุ่งนำ
เนย
โรคของ จุ่มเห็ดไข่
มาหนู วิ่งไปทางหลังมาเฮ้ย
อืม
อืม
มาทางหน้าไปเร็ว กินบ่เห็ดไข่เอ้า
เขากล่องไหน
ลูกสาวก็ไปนั่งอยู่หลังกล่องอยู่พี่น้องเลย มา
จอยอยากอาย
กิน หนึ่งเห็ดไข่กับตำบักหุ่ง
มันเผ็ดบ่ มันเผ็ดบ่แม่
อืมหน่อย ได้ดีนะ
อีหยังนี่
หืม แจ่ว
เจียวเห็ด
เรดิตเรดิต
เห็ดแดงเฮาเด้อพี่น้อง นึ่งแล้วสุกแล้วค่ะ แต่สีแดงเขายังอยู่
เห็ดเห็ดแดงนี่เก็บม่วนเด้อพี่น้องดอกเขาใหญ่
เขาบ่ละลายเป็น เป็น
ออกเป็นหมู่เป็นหมู่เลย
บ่เอาเขา
บ่
เกิดมาหอดหิวเขากินเขาเลยค่ะ
กินก่อนแล้วหิว
มาแต่หาเห็ด เห็ดไข่ดอกบาน
พี่น้องคนใดที่อยากสั่งเห็ดก็รอก่อนเด้อครับ ให้เห็ดออกหลายๆก่อนพี่น้องช่วงนี้มันออกบ่หลายครับผม
พี่น้องก็ถามมาว่าผักปลูกบ่เพิ่น ปลูกแต่ต้นหอมผักชีพี่น้อง
ครับ หอมผักชีครับกวางตุ้ง
แล้วก็ กวางตุ้งค่ะสลัดนี่ปลูกยากเนาะก็เลยหยุดก่อน
สลัดปลูกหญ้า ใบปลูกตอนพุ่นแล้วครับหน้าหนาวพุ่นแหล้ว ผักสลัดนี่ปลูกปลูกอะได้ประมาณนี้ครับบ่งามปานใดพอได้กิน
สู้แดดบ่ได้
ถ้าสิให้งามคือช่วงหน้าหนาวคือสิยากอยู่ดอกพี่น้อง แล้วก็บ่มีเวลา <coughs> ขอโทษด้วยครับ บ่มีเวลานำ ก็เข้าแตะป่าที่ลาวน้ำให้พ่อแก้วเร็วๆน้ำเย็นน้ำเย็น น้ำในตู้เย็น
กินอ่างพี่น้องพี่น้องสิอยากนำเลยเนาะ ไข่หอม
หิวแต่น้ำเลยพี่น้อง มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งกินน้ำ เบิดจักเท่าไหร่บุญ อืมแซ่บแซ่บ กินข้าวก่อนแล้วเด้เลยกินสิกินบ่ได้หลายเลยคนกินก่อนเนาะ กินข้าวกับแจ่วเด้อพี่น้องบ่ได้กินกับแนวดิบแนวดีดอกกินกับแจ่ว <laughs>
ถามว่าได้
มาฮอดก็บ่ได้เฮ็ดแล้วกินเลยเฮ็ดหยังก็กินเลย เผ็ดอีหยังหึ
เพียงนั้นแหละ
เผ็ดพริกหรือเผ็ดอันนี้ อันนี้มันเผ็ดบ่
อืมฮึ
เผ็ดอีหลีเลย ใส่เห็ดไข่เฮา อู้เห็ดแดง ก็เป็นเห็ดแดงทางเหนือเขาสิหวานเนาะ เห็ดกอแดงไงแหมตัวนั้นเขาจะหวาน หวานครับ
มันก็หวานจัง แต่หวานบ่สู้เห็ดกอแดงใหญ่
กอแดงไงนี่หวานกิโลหนึ่งห้าร้อย เขาขายอยู่ ดอกสดๆนี่โลละห้าร้อยเด้อครับเห็ดแดงกอที่ผมไปเก็บอยู่เหนือเนาะ
แม่นเลย
แพง เห็ดไข่นี่กำลังพ่นเด้อครับเนี่ย กำลังเคี้ยวปึ๊ดเลย หอม แซ่บบ่นี่
จ้ะ
ตำบักหุ่งเบิดล่ะ
เหลือแต่เห็ด
มันจะเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดไปกินดูโพด
โอ้กินน้ำเผ็ดๆนี่เนี่ย
ไม่ได้ใส่พริกแห้งบ่
อืม
คือบ่ใส่
เผ็ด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 
บ่เอาข้าวนะ
อืม บ่
กาแฟเผ็ดๆครับ สาวติ๋มก็กินเลยครับผมอิ่มแล้วพี่น้อง
แซ่บค่ะพี่น้อง
กิน กินกาแฟยามเว้น <laughs> ก่อนออกไปหาเห็ดกับแก้วนึงครับกลับมาตอนเที่ยงก็อีกแก้วนึง ช่วงนี้ฝนก็ตกดูดูเนาะ ตกแทบทุกมื้อเลยครับมื้อหนึ่งสองมื้อตก แห้งแน่คอยแน่ นี่พี่น้องผักชีหน้าฮ้อนได้ประมาณนี้เด้อครับ อันนี้ถือว่างามแล้วเด้อครับ นี่ถือว่างามแล้ว ผักชีจีนนี่ต้นน้อยๆต้นน้อยๆครับเออ
แต่บ้านใหม่บ่เกิด
ต้นน้อยๆประมาณนี้ครับผักชีจีนประมาณนี้
บ้านใหม่บ่เกิดเนาะ
แต่ก็แต่ก็พอได้เก็บกินอยู่ บ้านไม้นี่เกิดยากแห้งครับ ต้นหอมเหมือนกัน แต่ต้นหอมก็พอได้อยู่
ถือฝนบ่
อืมแต่พวกสลัดนี่ยากแห้งครับพี่น้อง เพราะเราบ่ บ่ได้เฮ็ดแบบดีๆเนาะปลูกแบบ
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาตินะครับบ่ได้ว่า เฮ็ดอิหยังแบบลงทุนหยังมากมายนะได้ก็เอาบ่ได้ก็แล้วไปครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาอยู่กับสวนก็สิเข้าป่าซะมากกว่าเด้อพี่น้อง เขาออกป่าเข้าป่าหาเห็ดครับผม ก็สิพู้นแหล้วเบิด เบิดหน้าฝนพู้นแหล้วเนาะเข้าฤดูหนาวพู้นเนาะจั่งค่อยสิได้ลุยสวนอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ สิได้ปลูกผักปลูกหยังขายคือเก่าแต่ช่วงนี้ก็ปลูกขายก็เป็นพวกผักหอมครับผักหอมผักชีผักกวางตุ้งครับที่ขายอยู่ซุมื้อนี้ เก็บขายเรื่อยๆแต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
กินแล้วบางเบิดแล้วเหลือแต่เห็ดที่มาเบิด เห็ดแดงหามาหนึ่งเบิดเลยพี่น้อง เอาไว้กินเที่ยง
แจ่วตาไก่โบราณนะพี่น้อง เห็ดนี่ก็ไว้กินอีกได้ครับกินตอนแลงอันนี้บ่กินเที่ยงนี่บ่ายได้เนาะบ่ายโมงเลย
บ่ายแล้ว มากินแลงอีกค่ะ
กินแลงมี
ป่น
มีเห็ดไข่
แลงก็สิป่นเห็ดไข่
นึ่งข้าวเหนียวเขาเนาะ นึ่งข้าวเหนียว เดี๋ยวมาข้าวเหนียวข้าวเหนียวเขาก็มีอยู่
ตกบ้านเขาต้องป่นปีป่นจังแล้ว
ไปลาพี่ลาน้องด้วยครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ในคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินกาแฟแล้ว